โลวีนก็คือวัตถุดิบสยดสยองดู
และเป็นศึกระหว่างผีฝรั่งกับผีไทยนะครับผมนี่ครับทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผม
วางอะไรเนี่ย
แมงมุมแมงวันนะครับ
โอ้โห
ไอ้จ้ะ
ฮาโลวีนของจริง
เฮ้ย
เอาสิ แต่ละคนยอมแพ้กันที่ไหน
ตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
เนี่ยแกงบวนใช่ไหมฮะ
แกงบวน
ใช่
นั่นคือใบอะไรคะเขียว
ใบกะหรี่ป่ะครับ
ไม่ใช่เหรอครับ
คุณชกิดครับในแกงบวนสัมภเวสีนั่นก็คือใบมะตูมนั่นเองนะครับ
ใบมะตูมใบมะตูมสวย
ใบมะตูมทำให้สีดำ
นี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับ
อันนี้เป็นพริกชงนมเนี่ยค่ะ
อันไหนฮะ
เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ใส่ผงนมอะค่ะรู้ค่ะใช่แล้วจะใส่ผงนมไอ้ตัวตวงไว้อะค่ะเนี่ย
เอาสิ
เอามาใส่
มีเล่น
เหลือเวลาอีก
เอามาใส่
5 นาที
เอาแล้ว5 นาที
เหลือ5 นาทีครับ 5 minutes left เหลืออีกเพียงแค่5 นาทีต้องเร่งมือแล้วนะครับมาต่อนะครับทางเชฟกระทะเหล็กนะครับ
เอาเสือ
มีล้อมสายสิญจน์นี่ไหมเนี่ย เสือปูแล้วล้อมสายสิญจน์
น่าจะมีนะ
อีกแล้วครับนี่ใช้เลือดปาด เลือดจริงเลือดเทียมไม่ทราบแต่ปาดแล้วแดงจัดเลย
ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับ
อันนี้ใส่พัมกินลงไป
เหมือนอาหารเด็กเลย
ใส่มูสฟักทองลงไป
ครับเหลืออีกไม่ถึง5 นาทีนะครับเร่งมือนะครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นข้างๆมูสฟักทองของเชฟผู้ท้าชิงนะครับนั่นคือมูสสมองแพะนั่นเองครับ
โอ้โห
ไอ้จ้ะ
ฮาโลวีนของจริงสยองจริง
สมองอยู่ก็ยังดู
สีมันสวยใช่ไหมฮะ
ตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
มา
เหมือนกันเอาละครับมีเลือด
มีเลือดสยองมาแนวสยดสยอง
โอ้ยสุดยอด
ดีฮะ
นี่แบบลักษณะอะไรฮะน่ะ
น่าจะเอาเหมือนไม้แขวนเสื้อหรือเปล่าฮะไม้แขวนเสื้อมาดัดแปลง
ทำให้แลดูเหมือนไส้ร่องแร่งร่องแร่ง
ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับโอ้โห
คุณจะคิดครับที่เห็นมูสอีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นคือซาบายองนั่นเองนะครับมีไข่ขาวตีกับน้ำตาลจนขึ้นโฟมแล้วก็เติม dry martini ลงไปแล้วครับในเมนูนะครับมูสสมองแพะนั่นเองครับ
ตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับสายสิญจน์ครับ
มัด
จะถ่วงน้ำแล้วฮะ
ตราสังกระเพาะแพะดูไม่เหมือนกระเพาะแพะแล้วดูเหมือนผีผูกคอตาย
รู้สึกว่าเชฟสุโบดี้จะถนัดทางเรื่องการมัดรัดอะไรอย่างนี้นะฮะ
ตราสัง
สวยครับสวยมากเลย
เหลือเวลาอีก3 นาที
3 นาที
ทัน
3 minutes 3 minutes left ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับปักเทียนด้วย
เอาละมีอะไรอีก
โอ้โหแบบไทยเลย
ต้นอีกมา
แบบไทยเลย
จะทำน้ำมนต์
ครับไม่แล้วเมื่อกี้ข้างใต้ขันนี่มีสายสิญจน์วาง
แต่ว่า
วางทับสายสิญจน์ไว้ด้วยนะครับ
หลังจากกินอาหารเซตนี้ของทั้งสองคนพวกเราได้เกิดแน่ครับ
มาทางเชฟกระทะเหล็กกันบ้าง
นี่เหมือนข้าวเส้นข้าวเส้นผีเลย
ใช่ไงชุดนี้ไปตั้งสามแยกเรียบร้อยเลยครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนะครับลักษณะคล้ายเหมือนกับเครื่องเส้นตามทางสามแพร่งนะครับนั่นคือแกงบวนสัมภเวสีนั่นเองนะครับใน กระทงที่เห็นนะครับจะเป็นข้าวนะครับซึ่งผสมกับบีทรูทนะครับสีออกมาชมพูชมพูแดงๆแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นข้าวสวยไปคลุกกับหมึกดำนั่นเองนะครับจะมีใบมะตูมนะครับที่ถ่วงดุลกับไขมันสูงในเครื่องในได้อย่างดีเลยละครับ
โอเคครับ ผมกลัวจานนี้จริงๆครับ
ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับข้าวนะครับ
ริซอตโต้
ริซอตโต้
ริซอตโต้สวยครับ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ความอร่อยแล้วจานที่ 4 ใช่ไหมฮะของเชฟผู้ท้าชิง 3 หรือ 4
กุสกุสยังไม่เห็นหน้าตาเลยนะว่า
เอาคุสไปแล้วครับบนนั้นใช่ฮะ
อันนี้น่าจะ
ไม่แน่นะครับเพราะว่าต้องทำต้องมาทำ
เหมือนแดคูล่าลงศพแดคูล่า
ต้องมาทำพิมพ์ริซอตโต้แบบนี้นะครับผม มาแล้วมา
ริซอตโต้เสิร์ฟอย่างนี้นะครับผมว่ากำลังดี ถ้าแบบอิตาเลียนแท้ๆ
มาเต็มจานหมดไม่หมดครับ
กินไม่หมด
กินทั้งครอบครัว
มัน rich มาก
ใช่แล้วมัน
โอ้แน่น
ครับฝั่งเชฟกระทะเหล็กนะครับก็เอา
นี่ต้มเปรต
ต้มเปรตใช่ไหมฮะ
ต้มเปรตฮะ
จริง ๆ แล้วโบราณทรมานนะครับ การต้มเปรตนี่ก็จะใช้สัตว์ที่มันอย่างปลาไหลอย่างเงี้ย ใส่ไปทั้งเป็นๆเลยครับ
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยนะครับนั่นคือต้มเปรตนั่นเองนะครับเป็นต้มเปรตกระทะทองแดงของเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับเขาจะเอาเครื่องในนะครับไปเสียบกับต้นตะไคร้แล้วก็ย่างให้หอมแล้วก็ใส่ลงไปในต้มเปรตอย่างที่พี่บีบอกนะครับว่าไม่มีสัตว์เป็นๆนะครับปกติต้มเปรตก็คือเขาใช้ปลาไหลหรือไม่ก็อึ่งนะครับแล้วก็ทำความสะอาดก่อนแล้วก็ต้มลงไปสดๆเลยน่ากลัวมากละครับ
เหลือเวลาอีก1 นาที
1 นาที
1 minute left เอาครับเร่งครับ
ทางเชฟฝั่งผู้ท้าชิงยังมองหาอะไรอยู่เลยนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้ทางเชฟกระทะเหล็ก
กำลังจัดวาง
เอาละครับตอนนี้นะครับก็กำลัง
จะเสร็จหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมว่ายังไม่เสร็จทั้งคู่นะครับ
ยังไงเชียร์หน่อยเร็ว
เสร็จใครครับเสร็จใคร
เสร็จแล้วครับ ผู้ท้าชิงเราเสร็จแล้วกระทะเหล็กชุมพลเสร็จไหม ยังไม่เสร็จ
เหลือเวลาอีก10 วินาที 9 8 7 6 5 4 3 2 1
หยุด หมดเวลา
Yes. Finish just on time. Just on time.
โอ้โห ต้องบอกเลยนะครับผมว่า ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับผมเชฟผู้ท้าชิงท่านนี้ครับเชฟอัลเบอร์โตเสียงเชียร์เยอะจริงๆ Lots of fans, man.
Thank you. Thank you.
Okay, so did you complete everything?
Are you kidding me? How do I remember now?
<laughs> How are you feeling with the energy, everything around you?
Terrible, terrible, terrible. Nice, very nice. Thank you very much. Thank you.
ครับผมเขาบอกรู้สึกดีมากนะครับผมแล้วก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนนะครับ Are you happy with the outcome of your dish?
Yes.
And are you still confident in winning this competition?
Are you kidding? This, well, is there any other way to do it but winning? Yeah! Winning!
เขาบอกว่ามันไม่มีวิธีอื่นอีกแล้ว ยกเว้นการที่จะชนะอย่างเดียว
I think personally, I think should be 50-50.
50-50, right?
ใช่
เขาบอก 50-50 นะครับผม แต่เขาก็บอกว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้วนอกจากต้องให้เขาชนะ วันนี้เป็นไงครับธีมฮาโลวีน
ผมว่าคนไทยเนี่ยไม่เคยแพ้ชาติไหนในโลกแล้วก็ผีไทยก็คงไม่แพ้ชาติไหนในโลกเหมือนกันครับ
เป็นไงมั่นใจไหมครับกับผลลัพธ์ที่ออกมา
มั่นใจครับพอใจ
มั่นใจนะ
พอใจมาก
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ศึกการทำอาหารในแบบฮาโลวีนนะครับผมใครจะเป็นผู้ชนะสักครู่เดียวครับ
และเชฟผู้ท้าชิงเชฟอัลเบอร์โตก็ได้รังสรรค์อาหารออกมาทั้งหมด 4 เมนูด้วยกัน จานแรกสุสานตับเป็ด คูสคูสหุงสุกพร้อมเนยและผักจนกลิ่นหอมฝังกลบตับเป็ดพันห่อด้วยแฮมแพนเชสต้าทอดเสิร์ฟพร้อมเครื่องจิ้มเป็นสุดยอดเมนูความอร่อยที่เหมือนถูกซ่อนอยู่ในสุสานอันน่าสะพรึงกลัว จานที่ 2 ขุมทรัพย์แวมไพร์ ฟักทองและมันฝรั่งต้มสุกปั่นพร้อมวิปปิ้งครีมปรุงเป็นซุปรสกลมกล่อมเสิร์ฟพร้อมตับห่านและหอยเชลล์ทอดสีเหลืองทองเสิร์ฟในขันน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์คล้ายขุมทรัพย์ความอร่อยของแวมไพร์ที่ชวนให้ลิ้มลอง จานที่ 3 ข้าวอิตาเลียนเคียงไตลูกวัว ข้าวอิตาเลียนผัดหอมใหญ่เคล้าเครื่องเทศรสกลมกล่อมราดรสความอร่อยด้วยซอสไตลูกวัวรสเข้มช่างเป็นเมนูสยองที่ประสานความอร่อยได้อย่างสุดยอด จานที่ 4 มูสสมองแพะ เครื่องเทศต้มกับสมองแพะปั่นรวมกับแอปเปิลและเหล้าคาวาโดสเสิร์ฟพร้อมครีมฟักทองและซอสซาบายองเป็นเมนูคล้ายอาหารของผีเด็กที่จะร่วมปาร์ตี้ในคืนวันฮาโลวีน อันดับต่อไปเป็นอาหารจากเชฟกระทะเหล็กเชฟชุมพลครับ จานแรกข้าวเกลียบปากหม้อแม่นาค ไส้หมูและตับผัดกับเครื่องเทศจนกลิ่นหอมปรุงรสให้ได้ที่ห่อด้วยแป้งที่นึ่งบนปากหม้อแม่นาคเนื้อนุ่มถือเป็นเมนูที่ดูน่ากลัวแต่อร่อยแบบยากเกินจะบรรยาย จานที่สองคั่วกลิ้งผีกระสือ เครื่องในผัดกับพริกแกงคั่วกลิ้งรสเผ็ดร้อนห่อด้วยแป้งฟิลโลทอดจนเหลืองกรอบแขวนเคียงไส้อ่อนทอดกระเทียมเสมือนไส้ของกระสือเป็นสุดยอดเมนูสยองแต่ก็น่าลิ้มลองไม่น้อยเลยทีเดียว จานที่สามต้มเปรตกระทะทองแดง เครื่องในเสียบตะไคร้ย่างให้ได้กลิ่นหอมต้มรวมเครื่องเทศปรุงรสเผ็ดร้อนช่างเป็นเมนูรสจัดจ้านเสมือนการได้ทานอาหารที่ปรุงจากกระทะทองแดงที่ร้อนแรงซะเหลือเกิน จานที่สี่แกงบวนสัมภเวสี เครื่องในหมูเคี่ยวกับเครื่องแกงกลิ่นหอมปรุงรสให้กลมกล่อมเสิร์ฟในกระทงพร้อมข้าวดำและข้าวแดงเป็นเมนูคล้ายเครื่องเส้นของไหว้ที่พร้อมจะเสิร์ฟให้ได้ลิ้มรสความอร่อย เมนูอาหารชั้นเลิศอันสุดสยองของเชฟท่านใดจะถูกปากคณะกรรมการและใครจะเป็นผู้ชนะบนเวทีการประชันฝีมือทางด้านอาหารวันนี้ติดตามช่วงหน้าครับ